เราต้องมั่นใจในศักยภาพรองเท้าคีนของเรา
อ้าวโยศอยู่นู่นแล้ว
มึงรักกูมากอีดอก
มันชันมากค่ะทุกคนน่ากลัวมาก
สวยกว่าเยอะเลย เขาบอกสวยกว่าเยอะเลยนะ
ลองแพนลองแพน
มาแล้ว
มันก็มีแค่นี้มั้ย
จำ คำนี้ได้ไหม
นี่ไงผาหำหด
ไม่ใช่ค่ะคนละที่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ห่ำยืด
<laughs>
จะบอกว่าเมื่อกี้
มึงอย่าแกล้งกันนะตรงนี้กูกลัว
สมน้ำหน้าครับ
แผลเลยอ่ะเป็นแผลเลยอ่ะ
ไหนอะไหนอะ ทุกคนเราจะเดินไปบนแกรนด์แคนยอน
ซึ่งตรงเนี้ยมัน
รื่นเอาเดินดีๆ
เล็กนิดเดียว
ที่รักเองอะเดินดีๆเถอะ
บอกเลยว่านี่กลัวความสูงอ่ะ บอกเลยว่านี่กลัวความสูงมาก
<laughs>
อย่าแซวเลย
ที่รักถ่ายระวังด้วยนะ
โอ้ยกลัว
ที่รัก
ต้องเดินดีเดี๋ยวลื่น
เฮ้ยทุกคนเขาผ่านมาได้แล้ว
ผ่านที่อะไรกูไม่กล้ามอง
มึงมาตรงนี้เร็วๆ
รีวิวเวลากลัวความสูงอ่ะเราต้องปิดตาไม่ให้เราเห็นความสูงเราจะเดินได้
มึงควรรีบเดินมา
มึงขาอ่อนมากเลยเอาจริงตอนเนี้ย
โอ้โห
ที่รักมาค่ะ อุ้ย มันเสียวมากเลยอะ
มึงต้องลงตรงนี้จ้ะ
ไม่ลง ฮะ no
สวยไหมจ๊ะ
หายไปเลย พี่เขามาจากบรูไนนะคะ
ดีนี่ขอโชว์รองเท้านี่ของคลีนสำหรับเดินลุยโดยเฉพาะจะไม่ลื่น <laughs> มึงจะเกาะตัวใครตัวมัน
งั้นกูไปไม่ได้แล้วตรงนั้นน่ะ
ได้ผัว
ส่วนรองเท้าของกูอ่ะเพย์บอยแต่ไม่สำหรับเกาะอะไรทั้งสิ้น
เกาะหัวแดก
ไม่เกาะอ่ะ เอออันนั้นอ่ะได้อยู่
ว้าย มาเร็ว
กูไปไม่ได้จริงๆรองเท้ากูมันไม่ให้
โอ้ยังไปได้เลย ให้
ดันถีบไง
นี่จะมือจับเนี่ยอยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องมาสุด
ถ่ายวิดีโอ อ้าวสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
ลองนี้นะโชคดีเหินฟ้า
ไม่เอามาด้วยกัน เราต้องมั่นใจในศักยภาพรองเท้าคีนของเรา
อ้าวโยศอยู่นู่นแล้ว
มึงรักกูมากอีดอก กลัว ทีนี้ละมึงเอ้ยเอวลั่นปัดลั่นปัดแน่ โอ้ชิลมากเลยมาไม่มีอะไรเลย
กูไปไหม
มาเร็วๆมาเดี๋ยวรอตรงนี้
ไปไหมเอามา
เองลงได้ปะล่ะ
รองเท้ามันลื่นไงประเด็น
มึงเอามือยันซ้ายขวาสิ มา
มันไปกูก็ไป
มา
เออไม่ต้องใส่กระเป๋าเอามา
ได้แผลมาหนึ่งแผลครับ
อะไร ขวดเมื่อกี้ ไม่มีความเหนื่อยเลยเห็นไหมจ๊ะ
เหนื่อยไหม โอ้ย
สวยดีนะ
โอ้ยสวยอ่ะ เราจะถ่ายรูปยังไงดีอ่ะ ให้ได้ทุกคนอ่ะ
ถ้าพระอาทิตย์ตกแม่งก็สวยจริงอะอย่างที่เขาบอก
เออ
แต่เราไม่ต้องรอถึงขนาดนั้นเราหิว เราไปหมู่บ้านสันติชนดีกว่าไปหาจีนยูนานกิน
เราขึ้นมาสู่ยอดเขาอากินะเรียบร้อยแล้ว
ด้วยความที่เราไม่เหนื่อยเลยจ้ะ ดูหน้าด้วย
ไม่เหนื่อยเลย